ครับพี่น้อย
จ้า
ครับ
เหมือนเขาปิดเบอร์ไปเลยเขาบอกหยุดใช้ชั่วคราวทั้งสองเบอร์เลย เดี๋ยวคุณ
หรอ
เดี๋ยวคุณลองติดต่อเองไหมคะ
ได้ครับพี่พี่รู้พิกัดไหมอะว่าเขาอยู่ที่บ้านอะไรที่ที่ เอ่ออะไรนะ
สกล
สกล
สกลนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่างศิลานี่จำไม่ได้ไปครั้งเดียวนานแล้วค่ะ แถวอ่างศิลาเนี่ยคือลูกสาวเขาอยู่
อ่างศิลานี่ อ๋ออ่างศิลานี่มันชลบุรีไม่ใช่เหรอ
ค่ะใช่
แล้วแล้ว
แล้วก็สกลสกลเนี่ย
อ่า
มันเป็นบ้านเมียเขาและพี่น้องเขาอยู่แถวนั้นทีนี้จำตำแหน่งไม่ได้เพราะว่า
อ่า หรอ
พอดีแฟนที่พี่อ่ะเขารู้แต่เขาเสียไปแล้วไม่รู้จะถามใคร
แล้วตัวของพ่อจิตอยู่ที่ไหน
อ๋อ อ่าตัวของพ่อจิตอยู่ที่ไหนครับตอนนี้อยู่สกลนั่นแหละใช่ไหม
ลุงจิตไม่ไม่แน่ใจว่าทีแรกเขามาอยู่สกลเอยมาอยู่เออ่างศิลาทีนี้เขาย้ายกลับไปสกลหรือยังที่ไม่แน่ใจตรงเนี้ย
อ้าวเหรอ อืม
เพราะ พอดีโทรสองเบอร์เนี่ยเขาไม่ติดต่อไม่ได้เลยเลยไม่แน่ใจ
เหรอครับโอเคได้ครับผมเดี๋ยวยังไงเต้ยลองประสานเบอร์นี้ดูก่อน
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ลองโทรดูไหม
สายมันบล็อก
โอ้ติดติด
เลขหมายนี้ระงับการใช้งานชั่วคราวค่ะ Sorry.
อันนี้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed does not exist.
ยังอีก
Please check the number and try again.
ยังอีก ทำยังไงดีวะพี่
ติดต่อไม่ได้เลยแล้วสกลเนี่ย สกลที่ไหนของสกล
ไม่รู้
พี่น้อยแกจะรู้จักชื่อเมียไหม ถ้าได้ชื่อเมียพ่อหรือนามสกุลมาหน่อยก็น่าจะหาน่าจะพอแคบลงนะ
ความหวังที่เหมือนจะลุกโชนแต่ก็กลับดับวูบลงซ้ำๆเหมือนเรื่องจะง่ายเส้นทางที่เราเดินมาถึงน่าจะเข้าใกล้บทสรุปแต่ก็กลับยังไม่พบคำตอบใดๆปลายทางข้างหน้าจะพบเจอกับปาฏิหาริย์หรือความหวังของพี่ต้นต้องพออยู่แค่นี้ลุ้นและให้กำลังใจทีมงานอีเต้ยอีจันในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไป ใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้